กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพร
ครับ
ค่ะปู FC รอหลายหลายปู
ครับปู ชุดสรุปบนปู
อ่ะชุดสรุปบน
สรุปบน
ครับเอาให้ปูเขียนให้คือเก่านะครับ FC ครับ
สรุปบนเหลือบ่หลายดอก
ค่ะ
ครับปูอ่าหลังจากเขาได้ชุดสรุปล่างไปแล้วนะครับเมื่อนี้มาเอาชุดสรุปบนโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ FC แต่ละสำนัก FC ก็ให้รอคอยกันหลาย
สรุปบนนี่ตัวเก่าตัวเดิมนี่แหละมันต้องตัว
ครับ
กับดิ่งตัวเก่า
อ่ะปูว่ายังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่มารอเบิ่งว่าสิเหลือจักคู่นะครับ FC โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวบ่หลาย
เจ็ดเม็ดเดียว ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอีหลีครับ FC
มันสิไปทางไหนมันก็มีเสียวออกดอกผมบ่ออกเจ็ดเอา
อยู่จริงๆมันบ่ปู
ก็ตามสูตรเฮานี่ล่ะ
อืมก็เว้าสูตรไผสูตรมันน่ะเนาะปู
อืมสิแม่นบ่คันแม่นก็ได้มานั่นล่ะ
ครับ กันแม่นก็ได้เฮเนาะปูเนาะ
คันบ่แม่นก็บ่ได้เฮมีสองอย่างเนาะปูเนาะ
อืม
บ่ได้ยากเดะเนาะค่ะ มันมีแค่นั้น
แนวทางมีเข้ามีหลุดละปูเป็นธรรมดา แต่ว่าใจจริงแล้วปูก็อยากให้ FC มีโชคมีลาภกันนะ FC นะครับ นี่คือ ปูก็อยากให้เป็นวิทยาทานอยากให้ FC มีโชคมีลาภกัน
ยากยากซำนี้ตัว
ให้ซื้อติดเจ็ดค่ะ ปูให้ให้ซ้ำนี่ซื้อไว้เด้อค่ะ FC
เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะอย่าบักใดบักหนึ่งค่ะคันแม่นว่ามักเฮาก็คันแม่นว่าเฮามักเจ็ดสอง
สิย้ายมันสิ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเฮาก็ซื้อไว้นำ
เพราะว่าสูตรมัน เอ่อมันเป็นคู่คี่คี่คู่นะก็เลยย้านมันมันแล่นมาใส่เจ็ดศูนย์แต่มันเด่นเจ็ดสาม
ขี้คู่
ย้านมันมานะมันมีสูตรหนึ่งมันเป็นคี่กับคู่อะสูตรหนึ่งมาคี่คี่นะย้านสูตรเลขผิด ก็เลยจับไปเจ็ดศูนย์สูตรมันมาเด่นอยู่นะ
เอามีเท่านี้บ่ปู
ตัวนี้เว้น
อืมสี่คู่อีดีตัวนี้
เลขถูกวันพระเนาะเลขถูก
น่าเลขถูกเขียนนะปู เลขทูบเอาสีแดงจึงคืงด้วยนะครับ FC เลขถูกอืม
โอ้ยบ่คือเก่าแล้วเนาะ
ครับปู
เจ็ดสองหก
ครับ เป็นเลขถูกเด้อครับ FC
คันมันมาก็สิมาเป็น
ปูจุดถูกเป็นวันพระ
อ่าเดี๋ยวฉบาสิเอาให้เบิ่งเพราะว่าตามปู่ว่าสิโทรไปอ้างฉบาว่าซั่นค่ะ FC ปกติปู่สิโทรแล้วปู่สิส่งไปให้ฉบานะคะ
เจ็ดหก
ปรากฏว่าแบบนี้สิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ เด้อเอาคุณพ่อวิไลปรับปรับขากล้องขึ้นอีกแหน่มุมมันบ่ได้เพิ่นบ่เห็นเบิดอ่าขอโทษขออภัยนะคะกล้องสิสั่นแหน่
แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ ปรับมุมกล้องกันเด้อค่ะ เด้อ
เจ็ดหก
ครับปูตัดให้พร้อมนะครับ FC
พอเจ็ดสองมีเลยเด้
ครับเพราะว่าเจ็ดสองมีในสุดแล้วแล้วบ่ปู
แล้วแล้ว
อาจจะกลับจะกลับให้ FC ได้แคปหน้าจอนะปู
ค่ะ บนอย่างเดียวงวดที่แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ่าแคปหน้าจอนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่
สรุปโค้งสุดท้ายหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ปูหาเก่าซีนะคะ เลขถูกปูเดอร์สองเจ็ดหกนะคะ อ่าตัดเลนเอานะคะเจ็ดหกเจ็ดสองหกเจ็ดนะคะ ตัดเลนเอาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
มันมันบ่มีในครบครบล่างหรือบนนี่หกแต่ว่ามันมาเลขถูกเลยออกมาซื่อ
ค่ะ
ครับมันมานำกันเพราะว่าเลขติดเรามีห้าหกเจ็ด
โอ้ ครับ แม่นครับปู
ค่ะเพื่อเลขติดกอดข้อกันมาอีกคือเก่าเนาะปูเนาะ
อืม เลขติดเขียนลงไปเพิ่น
ครับปู
ติดบนห้าหกเจ็ดนะคะ อย่าลืมด้วยค่ะ ว่าเคยกอดข้อกันมาด้วยค่ะ เด้อสามตัวก็กอดข้อกันมาได้นะคะ
มันเคยมานำกันนะ
ครับ แม่นครับ
ถ้าเลขติดมานำกันถ้ามันมาตัวนี้ถ้าเลขติดมาห้าหก
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดนะครับ FC เลขติด
ถ้าเลขติดมาห้าหกเจ็ดถ้ามันมันก็เลยเอาตัวนี้กันไว้นำนะ
ครับอ้าวชัดเจนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอครับสรุปโค้งสุดท้ายอีหลีครับสำหรับสายวิ่งสายแลนยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับ FC ก็คือเจ็ดเม็ดเดียว
รูดโลด
หลุดเล่นมาปูติดเจ็ดเลย
อืมว่าถ้ามันบ่มาเลขติดเท่าอั่นศูนย์หนึ่งสองสามน่ะ
ครับ
ใส่ไปโลดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองฮอดเจ็ดเก้า
อืมครับ
แต่ในสูตรมันเหลือมันมีเท่านี้
ครับ คือเหลือ
เพราะว่าหลักหน่วยมันศูนย์หนึ่งสองสามนะ
ครับ
ก็เลยจับใส่หลักหน่วย
ครับ เหลือสี่คู่แข่งแขนครับ
มันเลยสี่คู่
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เลขถูกปูตัดออกมาให้นะครับ เพราะว่าเจ็ดสองนี่แล้วในสูตรพอดี ปูก็เลยตัดเจ็ดหกครับ เบิ่งให้ดี เลขถูกด้วยครับ ปูจุดถูกเมื่อวันพระนะครับ ที่ผ่านมานั่นเอง
เอาใช่ว่าว่าสิเปิดโทรศัพท์ปูให้เบิ่งนะคะ
บ่เห็นดอก
มันบ่เห็นถูกนะคะ แต่ว่าสิ FC เบิ่งว่า
ปูพยายามไทย
ปูพยายามถ่ายว่าสิไปอั่นให้ฉบาเบิ่งนะคะ แต่ว่ามันบ่เห็นเด้อค่ะ เด้อนี่นะคะ มันถ่ายบ่ติดนะคะ แต่ว่าปูเอิ้นคุณพ่อวิไลเขาไปเบิ่งอยู่ในห้องพระปูนะคะ ซึ่งเห็นนะคะ ชัดเจนมากนะคะตัวอ่าตัวเอ่อตัวเลขขึ้นนะคะ คือชัดเจนนะคะ แต่ว่าปูถ่ายแล้วบ่ขึ้นค่ะ ตัวเลขนะคะถ่ายแล้วบ่ติดตัวเลขค่ะ
ครับนี่ครับ นี่ครับรูปถูก
อ่า เหมือนสิเป็นคือจังงวดน่ะเนาะปูเนาะงวดอันขันน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ
เหมือนกันหนึ่ง
หกหนึ่งงวดที่ผ่านมา
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ
หมุนหมุนไปหมุน
อันนั้นปู่ก็ว่าสิถ่ายไปอ้างชาวบาคือกันนะคะเพราะว่าปู่สิส่งไลน์ไปให้ชาวบาเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็ถ่ายบ่ติดงวดที่แล้วนะคะ 6191นะคะ
มันออก 61งวดนั้น
มันออก61รอบนี้เลขถูกก็ถ่ายบ่ติดอีกนะคะ คือมันที่จริงมันเป็น276แม่นบ่คะ
สองเจ็ดหก
ค่ะ ที่จริงมันเป็น276เด้อค่ะเลขถูกเด้อนะคะ
คือสองสิเป็นหลักร้อยปูก็เลย เขียนผิดว่าง่ายๆเลือกเขียนเจ็ดก่อน
ค่ะ
เลขนั้นคือเก่าล่ะเลขถูกก็เจ้าซื้ออยู่
ครับก็บ่เป็นหยังครับ อืมเพราะว่าในสูตรเขาก็มีเจ็ดสองอยู่แล้วปู
เลขนั้น มันมี อืม มันเป็นสองเจ็ดหก
ครับ
ค่ะ เลขถูกเป็น 276
สองเจ็ดหก
ปันมันก็เลยมาตรงกับเลขวิ่งเข้าโดยตรงเลยมันก็ได้มันเลยเป็นเลขงามนะ
ครับแม่น
อืม
บ่แน่นะครับ FC
โอ้แต่ว่างวดที่แล้วเลเลข อ่า เลขอยู่ขันน้ำมนต์ปูน่ะมันก็ตรงกับเลขสูตรคำนวณคือตรงกับเลขล่างคือ61
ขึ้นหกหนึ่งแหล้ว
อ่าบัดรอบนี้เลขถูกมาตรงกับเลขสูตรคำนวณอีก
ครับ
แต่ว่าเอา
คือ 72
แต่ว่าเจ็ดหกไว้น่ะย้านมันย้านเลขอันตัวอันหลักหน่วยหลุด มันสิแล่นมาใส่เลขติดเรามันเคยมานำกันประจำนะ
ห้าหกเจ็ดติปัว
ค่ะ
เออ
ถ้าหลักหน่วยเราพลาดนี่0 1 2 3พลาดนี่คือสิอาจสิมา6776
อืมมันสิมาตัวนี้นะถ้ามันมาแต่กี้นะ
ค่ะอาจสิกอดข้อกันมาได้เนาะปู่เนาะ
มันมาประจำอะนะ
ค่ะ
แต่กี้ก็บ่ใครจับเลขอันซุมเลขติดแหละว่า02ก็มานำกันก็บ่บ่ก็บ่จับ12
ค่ะ
ครับ
ก็มานำกันแต่กี้
แม่นแม่น
ค่ะ
ปานงวด57ก็มานำกันเดะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่ามันประเด็นนั่นก็สิได้นั่นเพราะว่าเจ็ดมันก็มีหลักหน่วยนำหั้นนะ
ครับ
ค่ะ
จับสูตรนั่นบาดนี้มันก็เลยมันก็เลยติด57 ตัวนั้น
อ่ะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกัน สรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของปูหากาซีผู้ใดที่รอคอย ให้ปูสาอ่าสรุปให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะอ่าได้ไปแล้วนะคะ ก็ให้โชคให้มานกันเด้อค่ะ เด้อแนวทางของปูหาเกาซีเฮา
งามอยู่ดอกมันเลขมางามอยู่แหมมันก็สิว่าสูตรมัน
อีกอย่าง
มันคล้องกันอยู่แหม
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งนี่เกือบว่าดังเนาะเพราะว่าไปดังแปดสองแปดสองหนึ่งแปดนะคะ ดังแห้งนะคะ คือบอกง่ายเลขติดแปดนะเพิ่นบุอ่าลอตเตอรี่แห่งว่าเกี่ยงแพง
บัดสิว่ามาคลิปใดก็วนวงกลมเปลี่ยนตัวบ่แม่นมันเลขจั่งใดก็สิให้สี่คู่นี้อยู่แล้วนั่นนะ
ค่ะบ่ไปไสอยู่ในนี่คือเก่า
เพราะ เพราะว่ามันเด่นทั้งสี่คู่นี่แหละสิมาวง
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็หักตัวนี้สิวงตัวนี้ก็หักตัวนี้ก็เลย วงให้ตัวนี้คันแท้ๆก็สิแบบสี่คู่นี่ล่ะนะบ่คู่ใดคู่หนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
มัน
รอบที่แล้วปูวงเจ็ดสองเนาะ
72บ่ได้บ่ได้วงเดะ
แม่นบ่
ส่วนมากสิวงตัวนี้กับตัวนี้
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามแม่นบ่
ก็ส่ำ
บอกง่ายๆให้ซื้อซี่คู่นี่แหละค่ะ FC
คือเก่านั่นล่ะ ก็ซื้อซื้อสี่คู่นี่ล่ะมันอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
คันเก็บมาเป็นหลักสิบก็อยู่ในเท่านี้ล่ะ
ค่ะซื้อไว้โลดค่ะ มันจังบ่เสี่ยงอันเฮาสิเรียกแบบว่า คู่เดียวหักหลายมันก็เสี่ยงนะคะ
โอ้ยจักสิเป็นนักกันเสี่ยงดวงเลยนักลงทุนจักหน่อยมันจั่ง
ให้เฮาซื้อ ให้เป็นนักลงทุนเนาะปูนจังถูกเนาะ
ว่าบ่ลงทุนมีกำไรเดะบ่ได้อันนี้
ค่ะ
ครับ อ่าชัดเจน
ค่าดวงบ่มีมันเลขสี่ตัวหนึ่งมันบ่ได้ซ้ำนี่
เพราะว่าถ้าเป็นนักลงทุนสิมัน ถ้าเป็นนักเสี่ยงดวงมักจะพลาด
ค่ะ
อ่าเข้าใจ
มันบ่ไปตรงมากเรานี่แหล้ว
แม่นครับ เพราะว่าคันคำว่านักเสี่ยงดวงเพิ่นสิซื้อคู่เดียว ถ้านักลงทุนเพิ่นสิซื้อทั้งสี่คู่
ค่ะ
มันก็เลยสิหมัน
หลาย
เอาง่ายๆนะครับ FC
มาไปจั่งซั้น
ครับอ่า
ค่ะ
ยังบอกว่าโอ้ยให้ซะซื้อหมดซะว่านะ
อ่ะเลขสี่คู่หนึงไว้ว่าปู
สี่คู่มันบ่หลายเนาะปู่
หลายอยู่เดะ
อืมเอาครับ
หลายคนเนี่ยที่ซื้อกันแบบที่ว่าเอาแต่ตัวเน้นนั่นล่ะเพิ่นว่า
โคโล
เอออันนี้คือคือคือหลายคนที่ปูว่านี่คือปูเขาไปอ่านคอมเมนต์ FC
ว่าตั้งแต่อั่นอยู่คนในบ้านอำเภอกันนั่นล่ะ
บางคนเพิ่นก็ ซื้อบางคนก็ว่าโอ้เสียดายบ่แคปไว้บ่ได้ซื้อบางคนก็ว่าโอ้เสียดายซื้อบ่เบิดทุกตัวซื้อตัวเดียวจังซี่นะคะ อันนี้คือปูอ่านคอมเมนต์
คือคนในบ้านเราบ่เอาสิไปเอาไปแล้วปุ๊บโอ๊ยเพิ่นว่า
ทุกคนอยู่แล้วนะคะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ครับ
ซื้อได้ตัววงเลยเพิ่นว่า
อา
ค่ะ
ก็คือจั่งอั่นพวกกัน
ครับแม่นครับ
ทางอื่นมาสิโทรเอาน้ำลายสิ
ครับ
มันเสียโอกาสเนาะปูเนาะ
มันบ่ออกตัววงก็มีนั่นล่ะเราก็บ่ได้ให้หลายตัวก็อย่างอย่างสูงก็แค่หกคู่หนึ่งแทนที่ซื้อไว้หมดก็บ่ซื้อจังซี้นะเลขบ่ได้กลับซ้ำนะ
ครับแม่นครับ แม่นอ้าว
ค่ะปู
คัน
สรุปแล้วก็
พอเลขออกติ่งมาโอ๊ยบ่ได้ซ้ำเพิ่นว่า
ครับอ่ะชัดเจนนะครับ ปู่ก็เว้าชัดเจนในคลิปนะครับ เป็นนักลงทุนครับเฮาสิมีโชคมีลาภถ้าเป็นนักเสี่ยงดวงคู่เดียวคนโลเฮาก็สิพลาดโอกาส อ่ะสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูที่แบ่งปันแนวทางครับสรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดไทย FC อย่างคักแล้วสุขๆมันๆสาธุครับปู
หมานคือเก่านั่นแหละ
สาธุค่ะ
แตกบนแตกล่าง